สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร วันนี้วันจันทร์ที่ 29 กรกฎาคม 2567 กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ มาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคย แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยครับ ชาวนานะครับตัดพ้อ 20 ปี ราคาข้าวเพิ่มแค่โลละ 11-12 บาท ตลาดข้าวก็กว้าง รัฐเพิ่มราคาให้อีกได้หรือไม่ ชี้ชาวนา เวลานำข้าวไปขาย ต้องไปจ่ายหนี้ธ.ก.ส.หนี้ออมสิน ผู้สื่อข่าวรายงานว่านะครับ ที่บ้านหนองคูชัย ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม เจ้าของที่นาว่าจ้างแรงงานในหมู่บ้าน และหมู่บ้านใกล้เคียง 15 คน มาร่วมลงแขกดำนาบนพื้นที่นา 6 ไร่ นายพิสิทธิ์ก่อเกิดธนทรัพย์กล่าวว่า ได้ว่าจ้างแรงงานทั้งในหมู่บ้านและพื้นที่ใกล้เคียง มาลงแขกดำนา โดยค่าจ้างแรงงานปีนี้อยู่ที่ 350 ถึง 400 บาทต่อคนต่อวัน จากปีก่อน 300 บาท เนื่องจากปีนี้ค่าแรงเพิ่มขึ้น หาแรงงานยากขึ้น สภาพเศรษฐกิจไม่ดี จึงอยากให้ทุกคนมีรายได้พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง นอกจากค่าแรงยังมีการเลี้ยงอาหารกลางวัน กาแฟ เครื่องดื่มชูกำลัง น้ำอัดลม หลังจากเสร็จงาน ซึ่งแรงงานชุดนี้ต้องจองกันข้ามเดือน ตั้งแต่ตอนหว่านกล้ากันเลยทีเดียว ซึ่งจะเริ่มงานกันตั้งแต่เช้าประมาณ 07.30 น. จนถึงเสร็จงาน ส่วนปีนี้ต้นทุนการทำนานั้นเพิ่มสูงขึ้น ตั้งแต่ค่าไถต้องไถสองรอบ ค่าถอนกล้ามัดละ 4-5 บาท ค่าปุ๋ยกระสอบละ 1,000 กว่าบาท รวมแล้วเกือบ 20,000 บาท ซึ่งภาวนาขอให้ปีนี้ราคาข้าวดี หากมองย้อนกลับไป 20 ปีที่แล้ว ราคาหมูโลละ 60 บาท ข้าวตันละ 7,000 บาท ปัจจุบันหมูโลละ 180 ถึง 200 บาท เติบโต 300% ส่วนข้าวเติบโตแค่โลละ 11 ถึง 12 บาท โตไม่ถึง 50% ในรอบ 20 ปี ตลาดข้าวกว้าง แต่ทำไมไม่ได้ราคา เราทำนาปี ทำปีละครั้ง รัฐเพิ่มราคาให้อีกได้หรือไม่ ชาวนาเวลานำข้าวไปขาย ต้องไปจ่ายหนี้ ธ.ก.ส. หนี้ออมสิน บางคนขายข้าวแต่ไม่มีข้าวจะกิน ต้องเอาเงินขายข้าวกลับไปซื้อข้าว ฝากไปถึงรัฐบาลว่า ถ้าใส่ใจเรื่องข้าวจริงๆ อยากให้เก่งที่การกระทำมากกว่า รัฐต้องไปหาตลาด หา demand supply หาพื้นที่ขายให้ได้ราคา ไม่ใช่มากำหนดราคากับเกษตรกร โครงการไร่ละพัน ตอนนี้อยู่ไหน ปุ๋ยคนละครึ่งอยู่ไหน เนื้อหาจริงๆ อยู่ไหนไม่รู้ แต่หากโครงการมาจริง รัฐมาช่วยก็รับ เพราะชาวนารายรับไม่มี รัฐต้องช่วยเซฟรายจ่าย จะได้อยู่ได้ ไม่ได้ให้อุ้ม แต่ช่วยพยุงเราหน่อยก็ยังดี